พันสี่ร้อย คนในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ซึ่งถือเป็นการติดเชื้อเพิ่มขึ้นครั้งแรกทั่วประเทศ นับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ มาดูตัวเลขรายสัปดาห์จากศูนย์บริการสุขภาพแห่งชาตินะคะ ที่พบว่าจำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่เข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบ เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้า ซึ่งเป็นไปตามคำเตือนจากบรรดาหัวหน้าคลินิกที่ระบุว่ากำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากโรคระบาดซ้อนสาม ก็คือทั้งโรคโควิด สิบเก้า โรคไข้หวัดใหญ่ และความต้องการบริการเร่งด่วนและฉุกเฉินสูงเป็นประวัติการณ์ แมรี่ แรมเซย์ ผู้อำนวยการโครงการสาธารณสุขของหน่วยงานดังกล่าวนะคะ ก็มีการคาดการณ์ด้วยว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และเชื้อไวรัสในช่วงฤดูหนาวน่าจะมีอัตราที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
กรมการแพทย์ของไทยก็เดินหน้าศึกษาเรื่องกัญชากันต่อนะครับและล่าสุดก็พบนะครับว่ามีการนำสารที่สกัดได้จากกัญชานั้นมาใช้รักษา